สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับพบกับความรู้คู่ช่างอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีสาระดีๆมาบอกกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ สกรู ที่ใช้กับหลังคาเมทัลชีทนั่นเองนะครับ อ่าก่อนที่จะไปรู้เรื่องของสกรูนะครับ เรามาดูก่อนว่าหลังคาเมทัลชีทอ่าในหลังคามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ มันเป็นยังไงบ้าง จากผมขออนุญาตเอาสกรูออกก่อนเนาะ หลังคาเมทัลชีทนะครับ อ่า นี่คือเป็นแบบหลังคาสี ตัวหลังคานะครับ ก็จะเป็นประกอบด้วยสันลอนนะครับตัวนี้ แล้วก็ท้องลอนตัวนี้นะครับ ตัวยาว แล้วก็มีทับชายข้างๆนะครับ อ่า ทีนี้เราจะมาดูกันว่าสกรูแต่ละแบบใช้กับอะไรบ้างนะครับผม โอเค มากันเลย อันดับแรกนะครับผม สกรูนะครับ แบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆเลย คือ หนึ่ง แบบที่ใช้กับแปไม้ อ่า และสองแบบที่ใช้กับแปเหล็กนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับผม แปไม้แปเหล็กต่างกันยังไง ต่างกันที่ แปเหล็กจะเป็นหัวปลายสว่านนะครับ อ่า แล้วถ้าเป็นแปไม้เป็นหัวปลายแหลมอย่างนี้ นี่ อย่างนี้นะครับผม ดูไม่ยาก อ่า ครับผม ต่อไปก็จะเป็นว่าสังเกตยังไงว่าแต่ละอย่างใช้กันยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ตัวแรกเลย ตัวนี้ เป็นน็อต อ่า เป็นสกรูยิงหลังคานะครับ มันได้ชิดปลายสว่านนะครับผม อ่าฮะ ขนาด สิบสองขีดสิบสี่คูณสี่สิบห้ามิลนะครับ ดูยังไง แต่ละขนาดไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ไม่เท่ากันเหมือนกัน วิธีดูนะครับ จะมีเป็นตัว ปกติเราไปเลือกซื้อสกรูนะครับ มันจะมี มันจะมีบอกที่ร้าน อ่า เป็น เบอร์สิบสอง สิบสี่คูณสี่สิบห้า ประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ่า ข้อแรกคือดู เลขสิบสอง ที่เป็นตัว อ่า สี่เหลี่ยมที่เป็น สี่เหลี่ยมขีดอยู่ สิบสอง ดูจากอะไร สิบสอง นะครับ ดูมาจากตรง ตัวแกนนะครับ อ่า ตัวแกนนะครับ ตัวแกน เส้นผ่าศูนย์กลางของแกนนะครับ อ่า แล้วก็เลขต่อไป ดูจาก ขนาด จำนวนของเกลียวนะครับ เกลียวที่ตรงนี้ อ่าจำนวนของเกลียวนะครับผม ทั้งหมดเลย ของเกลียวทั้งหมดเลย และก็ เลขสุดท้ายที่เป็น สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบห้า ก็คือความยาวตั้งแต่ ใต้หัวน็อตลงมาถึงปลายนะครับ อ่า อ่ะ อันนี้รู้ไปแล้ว และอย่างที่สอง สกรูหนึ่งตัวประกอบด้วยอะไรบ้าง นี่หัวมัน ต่อลงมาจะเป็นยางรองนะครับ ตัวนี้เป็นยางคุณภาพ อ่า ทนร้อนได้ แล้วก็กันซึมนะครับ กันซึม เวลายิงหลังคาไปแล้วมันกันซึมได้ และสองถัดมาเป็นเกลียวบน และตรงจุดนี้นะครับ ที่เป็นขีดๆเนี่ย บางท่านอาจจะมองไม่ชัด เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เจอ ให้ดู ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยขยายรู หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Shaft Protector อ่า เวลาเรายิงหลังคาไปแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้ มันจะทำให้หลังคาแตกได้ ตัวนี้เป็นตัวช่วยอย่างดีเลย ถัดลงมาเป็นเกลียวล่าง ที่เกลียวยาวสุด เดี๋ยวล่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นปลายสว่านแบบนี้นะครับอ่านี่เขาเรียกว่าสกรูปลายสว่านนั่นเองครับผม สังเกตไม่ยาก แล้วก็มาต่อไปคือ ใช้แบบไหนบ้างอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าน็อต ที่ใช้กับสันลอนนั่นเอง สันลอนเวลาเรามุงหลังคาสามารถยิงกับแปเหล็กหรือแปสำเร็จรูปได้นะครับ อ่าทีนี้ ตัวต่อไปตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกัน ยิงสันเหมือนกันแต่เป็น กับแปไม้ และปัจจุบันนะครับถูกออกแบบมาให้ ไม่ต้องใช้สว่านนำสามารถยิงมือเปล่าได้เลย สะดวกใช้งานง่ายครับ นี่คือแปไม้นะครับสังเกตดูที่ปลายดี เป็นปลายแหลมอ่า ต่อไป สั้นลงมาอีก อันนี้เขาเรียกว่า น็อต ยิงหลังคาแบบหนึ่งนิ้ว อ่าหนึ่งนิ้วเป็นอย่างนี้ครับสั้นๆเอาไว้สำหรับยิง ท้อง ท้องลอนนะครับ สำหรับงานที่เป็น siding นั่นเองหรือ flashing ประมาณนี้อ่าตัวนี้นะครับหนึ่งนิ้ว เลือกใช้ให้ถูกกันนะครับอ่า ไม่ใช่ว่าจะไปยิงสันลอนแต่ไปซื้อหนึ่งนิ้วมายิงไม่ถึงนะครับ โอเค แล้วต่อไป ก็จะเป็นหนึ่งนิ้วของแปไม้นั่นเองตัวนี้นะครับมีเหมือนกัน อ่าแล้วก็สุดท้ายคือ ตัวที่ใช้ยิงระหว่างแผ่นประกบหรือว่าตัวดูดนั่นเอง เป็นเกลียวดูดจะเป็นเกลียวที่ใหญ่ขึ้นมานี่เกลียวใหญ่ขึ้นมา ความ ความยาวเท่ากับประมาณหนึ่งนิ้วแต่เป็นตัวดูดระหว่างแผ่นทับชายของตัว หลังคาเมทัลชีทเวลามันต่อกันนะครับช่วงต่อของแผ่นอ่าเขายิงตรงนี้ตรงสันลอนตรงนี้นะครับผมให้มันต่อกันนั่นเอง ครับผมก็เป็นตัวนี้ หรือใช้เป็นตัวนี้ก็ได้เป็นของไม้ก็ได้นะครับโอเค ครับผมแล้วก็ครับผมก็มาต่อเรื่องสุดท้ายนะครับผมอันนี้ผมจะบอกเทคนิคการเลือกใช้สกรูนะครับสำหรับบ้านไหน ที่นิยมใช้ PE นะครับหรือว่าเป็น พี ยู ในการกันความร้อนนั่นเอง บางคน สั่งหลังคามาหุ้มฉนวนด้วย PE พี ยู นะครับผม ควรเลือกใช้สกรูแบบไหนผมจะบอกให้เลย แน่ๆเรารู้แล้วเป็นแปไม้แปเหล็กเราเลือกใช้แต่ความยาวนะครับผมจะบอกให้เลย อย่างเช่นเป็นแปเหล็ก ตอนนี้ถ้าบ้านใครเลือกใช้ PE นะครับที่มีความหนา สามถึงห้า มิลนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ความยาวที่ สี่สิบห้า มิลขึ้นไป อ่าความยาวที่ สี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับผมส่วนบ้านไหนที่ บุหลังคาด้วย พี ยู นะครับ อันนี้บอกไว้เลยต้องใช้ความยาวที่ หกสิบห้า มิลขึ้นไปนะครับ อ่าไม่งั้น ถ้าเรา เลือกใช้สกรูผิดนะครับผมบอกเลยว่า มันยิงไม่ถึงแปเพราะมันจะติด พี ยู อีกยาวเลยทีเนี้ย เพราะว่า พี ยู เนี่ยความหนาหนามาก ผมพูดเลยนะครับผมอันนี้ผมฝากไว้เลยครับผม อ่าอันนี้ก็จบไปนะครับผมความรู้เกี่ยวกับอ่าการเลือกใช้สกรูนะครับครับผมผมก็ขอจบความรู้คู่ช่างมาเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ